อยู่ใต้มาก็เบื่อแกงหมูแกงวัวนะครับเลยมีวัตถุดิบถูกๆรสชาติดีๆเยอะแยะๆของทะเลนะครับก็เลยมาทําแกงขั่วทะเลกินกันครับ<ม>เริ่มเลยนะครับนําหัวกะทิเทลงไปก่อนเลยครับแล้วก็ตามด้วยพริกแกงใต้พริกแกงใต้ของเชฟจอมหอมคั้ยเองนะครับแล้วก็ตามด้วยกะปิหวานของเชฟจอมหอมคุ้ยครับ สมใจก็ทักแชทมาได้เลยนะครับมีแอดมินคอยตอบอยู่ครับอ่าเราก็คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันให้หมดพริกแกงใต้เนี่ยข้อดีคือเขามีความเข้มข้นนะครับแล้วก็มีรสชาติที่ลงตัวอยู่แล้วนะครับเมื่อรวมกับกะปิหวานเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีกคราวนี้ก็เทน้ําเปล่าลงไปเลยครับคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันให้หมดอีกทักทีนึงครับ ดูสิครับสีสันเขาปรุงรสชาติใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับตัดหวานสักนิดหนึ่งครับรสชาติจะได้กลมกล่อมขึ้นแล้วก็ตามด้วยสับปะรดครับมีความเปรี้ยวความหวานอย่างลงตัวเลยนะครับคิดได้อย่างไงนะเมนูนี้แล้วก็ตามด้วยกุ้งปลาหมึกลงไปได้เลยครับอยู่ใต้ท้งทีของสดๆก็มีเยอะครับของทะเลเนี่ยเทลงไปปุ๊บ ปล,ปลดลงไปรอให้ทุกอย่างเดือดขึ้นไปอีกทีหนึ่งแล้วก็สุกนะครับตามต่อด้วยหอ,อยแมลงผู้เข้าไปอีกครับทะเลทะเลเลยครับหม้อนี้รอจนเนื้อสัตว์ของเราสุกจนหมดแล้วนะครับแล้วก็โรยพริก3ามสีลงไปเลยครับ แดงเขียวส้มครับแล้วก็ใบมะกรูดซอยเพิ่มกลิ่นหอมลงไปอีกทีหนึงครับคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับดูสิครับโอ้โห,โหสีสันนี่เจ้มจนมากๆเลยนะครับแล้วก็กุ้งเป็นกุ้งปลาหมึกเป็นปลาหมึกโอ้ยยังมีหอยแมลงภู่เสริมเข้ามาอีกนะครับเสริมทับกันมาแบบจัดเต็มอย่างนี้อดูสิครับ ถึงเวลาที่เข้าสวยร้อนๆต้องเข้ามาแล้วล่ะครับเมนูนี้ลาดลงบนข้าวสวยร้อนๆนะครับหยกน้ำปลาลงไปอีกสักเล็กน้อยครับเพิ่มกลิ่นหอ,อมเข้าไปออื <c oughs> ไม่รู้จะกี่เอือหือล้วครับเมนูนี้ <c oughs> เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่น่าจะทําให้ข้าวหมดหม้อแน่ๆเลยครับเย็นนี้ลองทํากินกันดูนะครับ เป็นเมนูที่เชฟเอามาแนะนำกันครับไม่พลาดโดยประการเชพาะวงครับสวัสดีครับไปแล้วครับ